สวัสดีครับวันนี้วันพุธที่ 24 เมษายนนะฮะ นี่ก็กำลังจะไปงานศพไปงานเผาย่านะฮะวันนี้ เมื่อตอนเที่ยงตอน 11 โมง กินโต๊ะจีนไปแล้วแต่ไม่ได้ถ่ายนะฮะมัวแต่กินกูหิวนะฮะก็นั่นแหละไม่ได้ถ่ายไว้แต่มันก็เหมือนไอ้โต๊ะจีนเมื่อตอน งานที่กินเมื่อตอนประมาณสิ้นปีที่แล้วนะก็พอๆกันแหละฮะโต๊ะจีนก็คงจะรู้ว่าโต๊ะจีนเป็นไงบ้างมีขนม ไม่ใช่มีหอยจ้อมีกระเพาะปลามีข้าวผัดมีปลา อะไรสักอย่างปลาสามรสไม่ใช่แบบเหมือนปลาราด ไม่รู้อ่ะกูไม่รู้เรียกว่าอะไรนะมีปลาแหละปลาทอดนะฮะแล้วก็ขาหมูนะฮะแล้วก็ของหวานอย่างหนึ่งแล้วแต่ก็กินไปเยอะเลยนะฮะนั่นแหละฮะเฮ้ยก็เดี๋ยวเย็นนี้คงไม่กินอะไรเยอะนะครับเพราะอิ่มแล้วตอนนี้ ตอนนี้นั่งอยู่บนกระบะนะครับว่าข้างในมี ญาติอะไรมาเยอะแยะนั่งตรงนี้นะ อัดอะไรกันนี่ก็ถึงวัดนะ แป๊บเดียวนั่งได้อยู่แล้วเว้ยนั่นแหละฮะเขาละ
ลำดับต่อไปนะครับ ขอเชิญ ท่านกำนันสุเทพเทวดม กำนันตำบลหนองใหม่ และคุณสมศักดิ์รัตนกร ท่านนายกองค์
นี่พระสวดเสร็จอะไรเรียบร้อยนะฮะส่งแขกเอา ยาหม่องให้ญาติให้ด้วยผู้มาเนี่ยเรียบร้อยแล้วนี่ก็จะเอาเข้าเมรุละ เดี๋ยวนั้นกูต้องไปอยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อ เมื่อกี้จะช่วยยกแล้ว <laughs> คนก็พอแล้วนะฮะก็ นั่นแหละ นี่เมนอยู่ตรงนี้นะฮะไม่ที่เหมือนที่วัดอินนะฮะที่แบบเชื่อมต่อกันเลยนะฮะนี่อยู่กันคนละที่กัน ก็นั่นแหละ
พี่นันกระเป๋าไม่
ไม่ให้แล้วค่ะอ๋อเดินขึ้นไปแล้ว
เมื่อนำสรีระของท่านมาถึงเมรุสถานแล้วก็วางสรีระของท่านลงก่อนหนึ่งครั้งนะครับ วางจับตรงเว้านะจับตรงเว้าครับเว้าโดนมือ ครับในลำดับนี้ไม่ทราบว่ามีท่านที่เคารพท่านใดมีความประสงค์จะให้เปิดเพื่อพิจารณาสรีระของท่านผู้วายชนเป็นครั้งสุดท้ายนะครับมีความประสงค์จะให้เปิดไหมครับเปิดนะครับ
ไม่ถ่ายแล้วกัน
ขออนุญาตสักนิดนึงนะครับ
เข้า
ยกเฉพาะไม้ครับยกเฉพาะไม้ ยกไม้ขึ้นยกขึ้นยกไม้
ดูใหญ่เลย ของใหม่ที่ไม่เคยเห็น <laughs> ดมดอกไม้อะไรเมื่อกี้ดมดอกไม้อะไรก่อนจะถ่าย พอเริ่มถ่ายหยุดดมเลย <laughs> เด็บ นะไม่หันมาอีกอ้าวอายกล้องแล้วมึงอะ เออช่างมึงเถอะ <laughs>
ก็นั่นแหละฮะก็ไม่มีแล้วนะวันนี้ก็ เดี๋ยว เรื่องอะไรเดี๋ยวผมเอาไว้พูดพรุ่งนี้แล้วกันนะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผม กลับร้านละเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมาเดี๋ยวเก็บของอะไรนิดนึงแล้วเดี๋ยวก็นั่งรถไปแม่กลองแล้วกลับนะฮะ เดี๋ยวนี่เขานอนกันหมดแล้วเพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวพวกพ่อพวกอะไรเดี๋ยวเขาต้องไป ทำอะไรสักอย่างตอน8 โมงอะจำไม่ได้แล้วว่าสัปเหร่อเขาเรียกว่าอะไรนะฮะแต่ มันต้องไปเอา เถ้ากระดูกอะไรมานั่นแหละก็นะฮะเดี๋ยวครับเขาก็เลยนอนกันเร็วแล้วนี่ผมก็กำลังจะนอนเหมือนกันนะเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ ไม่ควรจะตื่นสายมากเพราะว่าพรุ่งนี้ผมก็ต้องกลับมานั่นแหละ ไปนอนแล้วแค่นี้แล้วกันนะถ้าไม่เจอพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ